ครับสวัสดีครับอยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับทางช่องเคทมิวโฟโต้ครับ คลิปนี้นะครับพาพี่น้องมาขายผลไม้นะครับริมทาง ขายแบบเปิดท้าย นะครับ แต่ว่ามือนี้เฮา พิเศษได้พี่น้อง นะครับผมเปลี่ยนหม่องจอดครับผมเปลี่ยนหม่องจอดเปลี่ยนอำเภอเลยล่ะ นะครับ ลองมาจอดเบิงทางอำเภอบึงโขงหลงนะครับจอดในเมืองเลยได้พี่น้อง นี่นะครับจักสิเป็นจังไดนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปที่สองให้อยู่ดอกนะครับ ว่ายอดขายเป็นจังไดนะครับเขาเปลี่ยนหม่องจอด นี่นะครับเป็นตลาด นะครับตลาดแรงแต่ก็มีร้านผลไม้ใหญ่สองร้านนะครับอยู่ทางพูนนะครับผม ทางผมหันกล้องไปนี่ละ นะครับ เขาก็ยังเน้นถุงละร้อยนะครับลองเอาเทคนิคของเฮานี่แหละมาลองใส่เบิงนะครับต่างพื้นที่เบิง นะครับ เป็นการทดลองเพื่อพี่น้องที่ ไปไปลองลองใหม่เริ่มใหม่นะครับ เวลาเริ่มใหม่เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบใดนะครับก็อยากรู้คือกันก็เลยมาทดลองเบิงนะครับ เป็นคลิปนะครับทดลองนะครับ จอด นะครับ เปลี่ยนที่จอดครั้งแรกนะครับ เป็นการทดลองเบิง นี่พี่น้อง เขาจัดลานออกมาประมาณนี้เนื่องจากว่า หม่องจอดบ่ค่อยเอื้ออำนวยปานใดนะครับนี่นะครับแต่เข้าเจ้าก็ปล่อยให้จอดอยู่ทั้งพูดนะครับเป็นรถแตงโม นะครับรถแตงโมของเฮาเป็นส้ม นะครับที่ผมห้องสองสองสั้นนี่ก็ให้เห็นด้านข้างน้ำนี่นะครับ มองด้านข้างก็ให้เห็นแบบนี้นะครับ จริงๆเขาจอดเขาจอดบนถนนนี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าแดดส่องแห้งพี่น้อง นะครับบ่อยากให้โฮมมันเลยทางไปหลายกันเลย เอาแบบนี้นะครับลองเบิง ถือว่าในเมืองนะครับหน้าโรงเรียนเลยโรงเรียน อำเภอแต่ว่าเป็นโรงเรียนประถมนะครับนี่โรงเรียนอำเภอที่ว่าการอยู่ทางนี้ นะครับที่ว่าการไปทางนี้นะครับ ตัวอำเภอเขาเจ้าอยู่ทางนี้ อันนี้คือให้เบิ่งลักษณะการจอดเพื่อพี่น้องต้องการทดลองอาชีพนี้จะเริ่มต้นนี่แล้วเราไปจอด มองแบบใดดีนะครับ หลักๆก็ต้องเอาที่เฮาอยู่สบายน้ำนะครับมีโฮมมีเงาเนี่ยจักหน่อย นะครับแดดหลายก็บ่ดี นี่นะครับ ตลาดนัดเขาเจ้าก็สิมีทุกวันจันทร์นะครับมื้อนี้เป็นวันวันพุธนะครับบ่มีตลาดแต่ว่าตอนแรกจะเป็นตลาดกับข้าวนะครับเฮาก็สิลองเข้าไปขายในตลาดกับข้าวหั่นล่ะแข่งกับร้านใหญ่เขาเจ้าเบิ่ง นะครับ เขาเจ้ามีร้านผลไม้รวมร้านใหญ่อยู่สองร้านนะครับ แบบร้านใหญ่แห้งเด้พี่น้องนะครับ ผลไม้หลายนะครับ เบิ่งว่าเฮาสิสู้ได้บ่ นะครับผมจอดเพิ่งจอดละ นะครับ แต่ว่าก็เปิดบินไปแล้ว นี่นะครับ ได้สองร้อยเก้าสิบบาทเดียวนะครับสองร้อยเก้าสิบบาท ก็สิแม่นสามร้อยหั่นล่ะ นะครับ ส่วนใหญ่สังเกตเท่าที่สังเกตเขาเจ้าจะบ่ซื้อถุงละร้อยนะครับเขาเจ้าจะซื้อเป็นสองโลห้าสิบ เพราะว่าเขาขายสี่โลร้อยเนาะ นี่นะครับ อันนี้คือเป็นมือแรกเขาก็ยังบ่ถิ่มความเปิดท้ายอยู่นะครับพี่น้องจริงๆเขาก็มีโต๊ะนะครับแต่เขาบ่ได้ใส่โต๊ะ มีโต๊ะแต่เขาบ่ใส่ นะครับเอาแบบนี้เลย ผมอยากให้มันยังคงเป็นเปิดท้ายนะครับเป็นรถมาเปิดท้ายขาย นะครับสินค้าก็ควรที่จะอยู่บนท้ายรถ นะครับบ่ควรอยู่บนโต๊ะ นะครับพอเป็นโต๊ะนี่มันจะแพ้ร้านใหญ่เขาเจ้านี่เขาที่เขาเจ้าเทกล่องร้านใหญ่ๆนี่นะครับเฮาก็เอาแบบนี้เลย นะครับ เอาแบบนี้เลย นี่ครับผม ก็บ่แน่หรอกนะครับเพื่อในอนาคตนะครับมันดี ผมอาจจะมาขาย เพื่อเพื่อลองตั้งโต๊ะเบิงนะครับว่ามันสิเป็นจั่งใดเปรียบเทียบกันเบิง นะครับ เฮ็ดคลิปขึ้นมาก็เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องจริงๆผมก็ยังมักจุดเก่าอยู่นะครับจุดเก่าเดี๋ยวเฮากลับไปนะครับเดี๋ยวเฮาก็กลับไปแล้วจุดเก่าเฮา เพราะว่าเฮาก็มีฐานลูกค้าของเฮาอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับอันนี้ก็คือมาทดลองพอดีกับมาธุระแถวนี้พร้อมนะครับ มาธุระพร้อมมันสายแล้วนะครับ ถ้าจะไปพุ่นก็ระยะทางอีกหกสิบกิโลนะครับจังใดก็ได้มาแล้วก็เด้ ลองตั้งเบิ่ง นะครับผมนี่นะครับก็บ่มีหยังหลายนะครับคลิปนี้ นะครับอ๋อลืมบอกราคาบักส้ม บักส้มเฮารับมา สิบสามบาทนะครับมาเฮ็ดสี่โลร้อย นะครับ เป็นเบอร์สามเบอร์สี่ร่วมกันนะครับร่วมกันสิบสามบาทนะครับ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง นะครับสวัสดีครับ